สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ NAFTA ข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือครับ ผมนายปรัฐกรสุขวรรณม.5/3 เลขที่ 23 ครับ
ดิฉันนางสาวพิมวารินคงคากร 5/3 เลขที่ 27 ค่ะ
ดิฉันนางสาวแพรหวานชนิน ม.5/3 เลขที่ 28
ดิฉันนางสาววรินทร์ก้อนคำ ม.5/3 เลขที่ 32 ค่ะ
North America Free Trade Agreement หรือ NAFTA เป็นองค์กรทางเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือ ที่จะร่วมมือกันแสวงหาตลาดส่งออกและลดต้นทุนการผลิตสินค้า เพื่อให้มีราคาถูกลงและสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ NAFTA ประกอบด้วยสมาชิก 3 ประเทศได้แก่ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2537 วัตถุประสงค์เพื่อขจัดอุปสรรคทางการค้าและบริการระหว่างประเทศภาคี โดยการยกเลิกภาษีศุลกากรภายในเวลา 15 ปี ส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรม ขยายโอกาสการลงทุน คุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา และแก้ไขข้อพิพาททางการค้าค่ะ
ผลการปฏิบัติงานนะครับ ประเทศสมาชิกต่างได้รับผลประโยชน์จากการทำข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ คือเม็กซิโกซึ่งก่อนหน้านี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินเปโซตกต่ำมากก็เริ่มแข็งตัวขึ้น ภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาก็กลับฟื้นตัวดีขึ้นโดยลำดับ ทั้งนี้เพราะสหรัฐอเมริกาปล่อยสินเชื่อระยะยาว ลดอัตราภาษีนำเข้า และอนุญาตให้รถบรรทุกของเม็กซิโกแล่นผ่านเข้าสู่สหรัฐอเมริกาได้ โดยไม่ต้องขนถ่ายสินค้าที่ชายแดน อันเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายและเสียเวลา สหรัฐอเมริกามีการส่งออกไปเม็กซิโกและแคนาดามากขึ้น ทั้งสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวขึ้น และทำให้มีตำแหน่งงานเพิ่ม มีการจ้างงานมากขึ้น แคนาดาสามารถซื้อสินค้าสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกถูกลง อันเนื่องมาจากการลดอัตราภาษีศุลกากร สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกนะครับ ให้การสนับสนุน NAFTA ด้วยเหตุผลดังนี้ครับ สหรัฐอเมริกาข้อ1นะครับก็คือเพื่อแก้ปัญหาชายแดนแรงงานเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายครับ ข้อ 2 คือแก้ปัญหาการขาดดุลการค้าภายในประเทศ ข้อ 3 ใช้เป็นฐานการต่อรองการค้ากับกลุ่มการค้าต่างๆครับ
เม็กซิโกนะคะ ข้อแรก NAFTA ทำให้เม็กซิโกได้รับผลประโยชน์จากการดึงดูดเงินทุนและเทคโนโลยีต่างๆจากต่างประเทศ 2. เม็กซิโกสามารถเพิ่มศักยภาพในการลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น เนื่องจากอัตราการจ้างต่ำแล้วก็เป็นเขตปลอดภาษีศุลกากรค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับ NAFTA ไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของ NAFTA แต่การดำเนินงานของ NAFTA ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการค้าของไทย กล่าวคือ การออกกฎเกณฑ์ต่างๆ ของประเทศในกลุ่ม AFTA ทำให้มีผลกระทบต่อสินค้าไทย เช่น ประเทศแคนาดาและเม็กซิโกได้ออกกฎเกณฑ์เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของสินค้ารถยนต์และผ้าผืนที่ทอมาจากโรงงาน เป็นการจำกัดและกีดกันการค้าที่ส่งเข้ามาจากประเทศไทย ประเทศเม็กซิโกขึ้นอัตราภาษีสิ่งทอ เครื่องหนัง และรองเท้า ทำให้สินค้าไทยมีราคาสูงขึ้นไปด้วย จึงส่งออกได้น้อยลง ค่ะ